พวกหนูไปโรงเรียนหรือเปล่า พวกหนูไปโรงเรียนหรือเปล่าแล้วก็ เข้าบ้าน โอ้เมื่อกี้คนดูหนู1,200 2,400หนูไลฟ์กินส้มตำ ปักตะกร้าปุ๊บคนเหลือ700ปักตะกร้าปุ๊บคนเหลือ700ลดลงเหลือ700ครับ อ่านแล้วครับไม่รู้แล้วครับ เพิ่งหยุดครับแต่ก็เรียนอยู่ครับ ครับ อิ่มแล้ว ไม่หยังล่ะ อะไรเนี่ย อะไรนี่ก้อยมานีร้านนี้มโนพะนะ ไม่หยังจะกินบักแตงโมติไอ้จังได มโนพะนะจะกินบักแตงโมก็บ่บอกก็ไปหาซื้อกินที่ล่ะ สวัสดีครับ อิ่มแล้ว แซ่บว่าแซ่บตำเองกินเองแซ่บครับบอกเลย ตอนนี้จังหวัดเนี้ครับอยู่ขอนแก่นครับ <sighs> ไม่อยากจับไม่อยากอะไรแล้วอิ่ม เอาหมากหอยมาแต่ไหนอยากตำปลาผมไปซื้ออยู่กลางบ้านครับ คิดถึง สวัสดีครับตำเองแซ่บเองเองพอ แซ่บ2 ทุ่มก็ลงไปซ้อมแล้วเนี่ย แบตเหลือ4%นะทุกคน แบตเหลือ4% เออคนมาใหม่ต้องเอาตะกร้าออกไป อยู่ขอนแก่นครับอยู่แล้ว แม่จะมากินข้าวครับแม่ยังไม่ได้ออกจากห้องเลยให้แม่ดูนะว่าผม ถ้าบอกแม่ไปแล้ว ละครพ่อ1 ทุ่มเหรอ ขอนแก่นก็อยู่สาวัตถีนั่นแหละครับผมก็อยู่นี่แหละผมจะไปไหน ช่องวัน ว่าง ว่างจู้ที่ ผมไม่โหลดช่องวันเลย ผมไม่อยากดูเข้าใจไหมผมไม่อยากดูไม่อยากดูพ่อ คือไม่ดูชีวิตจริงเพราะมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ทุกคนได้ดูหน้าไปเอ้ยหน้าจอทีวีนะแต่ว่าผมได้ดูสด พี่อัพไปไหน ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่แต่ต้าวหยองครับตอนนี้ วันนี้ซ้อมครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร สร้างมาจากชีวิตจริงครับจริงก็สร้างมาจากชีวิตจริง อันนี้ก็สร้างมาจากชีวิตจริงนะครับแต่ว่า แปลว่าเป็นของอีกวงหนึ่ง ตัวละคร ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง ไม่ได้ไปเล่นกีฬา โอ้ยขอบคุณครับ22ออเดอร์แล้วนะครับตอนนี้22ออเดอร์แล้ว22ออเดอร์แล้วนะครับ แบตเหลือ3%ทุกคน เหลือ1%นะผม สวัสดีทุกคน เนี่ย ชอบเป็นมากถูกกำจัดสำหรับผู้ชมบางส่วน คุณมีตรีมที่อาจทำให้ ผู้ชมบางคนรู้สึกไม่สบายบ่สบายใจหม้องใดอันเด้ งง รู้สึกบ่สบายใจหม้องใด ผมบ่ได้เฮ็ดแนวกินไปให้ไปเดะ I love TikTok นะบ่ love แล้วล่ะ <coughs> ผมรู้มีตังค์หมดไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับ ขอเงินแหน่พะนะ ให้ผู้ชมหิวข้าวไง พอหิวก็เริ่มไม่สบายใจแล้ว <laughs> เงินซื้อหอยเชอรี่แหน่ นี่มาแบ่งเอานำผมเนี่ย เอาไปล้างแล้วค่อยตำต่อ ไอ้สิขายหยังกะด้อกะเดี้ย ขายของ ผมก็ขายของอยู่เด้ ขายของ ให้คนได้ใช้เนี่ย เจ้าเว้านี่เจ้ากดซอยข่อยบ่ ฮะ กดเดี๋ยวนี้ กดเอ๊ะเขาได้สิความไม่ดี ไม่เป็นสิมาขายสิมารวยอีหยัง ขายของมื้อนี้ก็ส่ำ มีเงินซื้อแนวกินมื้ออื่นแล้ว พอได้ค่าแนวกินเช้าแนวกินแลง แต่2% คนรวยเขาไม่ มานั่งติดดินแบบนี้หรอกครับ จริงๆ ไม่ได้พูดเวอร์วังอะไรนะครับ เอาผมเลย ผมไปหากินในเมืองพุ้น สิมากินตำบักหุ่งงกๆ อยู่ในห้องเฮ็ดหยัง เสียง ไม่ใช่ครับ เสียงแอร์ ไปแล้วนะ เหลือ 1% แล้ว มันกำลังสิไปแล้ว กำลังสิดับแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆ เลยนะครับ ที่กดตะกร้าให้วันนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆ เลย ชิงแชมป์โลกบ่ คันสิได้วอลเลย์ อิหยังนี่ อ้ายอีสายขนาด อยากไปอยู่ อยากไปเบิ่ง อยากไปเบิ่งวอลเลย์ อยากไปดูพี่บุ๋มบิ๋มสักครั้งหนึ่ง แต่ไม่มีโอกาสได้ไป อยากไปนั่งเชียร์อยู่หา นี่เก่งมาก เก่งมากครับ อะไรอย่างเงี้ย สิบ่มี ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับผม ก่อนที่โทรศัพท์ผมจะดับนะครับ ที่กดตะกร้าให้นะครับ ที่กดตะกร้าให้นะครับ ขอบคุณ 23 ออเดอร์นะครับ เฮ้ย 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 ขอบคุณ 23 ออเดอร์นะครับ ขอบคุณแม่ๆ ทุกคนมากๆ เลยที่อยู่กับผมตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนถึงจบไลฟ์นะครับ ทุกคนรีบกดนะครับ รีบจ่ายเงินนะครับ แบตจะหมดแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จ่ายเงิน ให้มาเบิ่งเด้อสิมาบ่ ผมไม่มีเวลาจริงๆ มันตรงกับงาน ออกงานไปเขาเจ้าก็แข่งใหม่จั่งซี้นะครับ บ่มีมื้อว่างดอก อยากไปเบิ่งอยู่ อยากไปนั่งข้างหน้าเลย เอาแบบตรงกับเสา เอาระดับเนต ยามโดด ยามเขาเจ้าตบมันจั่งเห็น ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ก่อนที่โทรศัพท์เราจะร้อง <laughs> ยังทำงาน ขอบคุณทุกคนที่กดให้นะครับ ขอบคุณ 320,000 ใจนะครับ ขอบคุณอีก 637 คนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับผม สั่งแกร็บบัดเดี๋ยวนี้มากินข้าวนะครับ ทุกคนอย่ากลืนน้ำลาย เดี๋ยวมันจะทรมานตัวเองนะครับ ติ๊กต็อกแบนผม ทุกคน ติ๊กต็อกแบนผม ทุกคนเข้าใจ ทุกคนหิวตามผม ผมทำให้ผู้ชมไม่สบายใจ ไม่สบายใจ มันกระทบกระเทือนมาฮอดผม ผมก็เลยต้องกดตกลง ยอมรับสิ่งที่มันพูดมา ไปเถอะ มันไม่ไป เห็นไหม แบตเหลือ 1% จริงนะ ยังไม่ไปเลย แบตที่อึดที่สุด ไม่ใช่แบต 100% แบต 5% 4% 3% 2% 1% เป็นแบตที่ทนที่สุด จริง เป็นแบตที่ทนที่สุด อย่านำได้ไหม <laughs> มันได้ไฟจริงนะนี่จริงนะนี่ เห็นไหมนี่ ขนาดผมเพิ่มแสงตั้งเยอะนะนี่ <laughs> เขาก็จะลืมมานะครับอย่าลืมมาเปิดวงนะครับผม26นี้นะครับผม ลืมมานะ จะไปหาคาอิน ถ้าเป็นพี่ดับแล้วนะแบตเสื่อมหรือเปล่า ต้อง20เอาเมื่อกี้ผมพูดวันไหน <laughs> เมื่อกี้ผมพูดวันไหนอะ เอา26 28ลืม28 28 26มาจากไหนเลขลาวจะบอกหรือเปล่า วันนี้วันอะไร เฮ้ยนี่ไงวันจันทร์ ยังไม่2 ทุ่มเลยไปซื้อไป ขายเขาสักงวด เอ็ดอีลีแบบนี้จริง1%นานแล้วนะนี่ยังไม่ดับเลย แล้วก็แสงมันก็หลีลงให้งงมากเลยไม่ไปผมก็ไม่ไป FC แม่บ้านสองน้องเต็งครับ26ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันพูดไปอย่างนั้นเลยเรื่อยเปื่อย ว่าไปเที่ยวลาวแถมกลับมาวันไหนครับพี่เต้า วันที่2เอ้ยไม่ใช่29ครับ29 29 30ผมจะเข้าบ้านอยู่ พี่เข้าเวรกะไหนอ่ะ นี่รปภก็เป็น FC ผมนะที่หมู่บ้านอ่ะ